ตอนที่ สิบสาม กู่สิงกาย ร่างของหลิวเช่อตอนนี้สั่นเทา ในฐานะผู้เล่นเกมเทพอมตะ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำหลิวเช่อมีความสุขเกินบรรยาย นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ด้านหน้าหลิวเช่อปรากฏกล่องข้อความเป็นตัวเลือกห้าตัวเลือก กรุณาเลือกประเภทพื้นฐานกายเนื้อที่ท่านบรรลุในขอบเขตเริ่มฝึกฝน หนึ่งดาว กายเนื้อสามัญ สองดาว กายหายาก หนึ่งในร้อยที่ได้พบเจอ สามดาว กายลึกล้ำ หนึ่งในหนึ่งแสนที่ได้พบเจอ สี่ดาว กายมหาลึกล้ำ หนึ่งในหนึ่งร้อยล้านที่ได้พบเจอ ห้าดาว กายเอกเทพสร้าง ณ ปฐพีและสวรรค์ ทั่วหล้าดินแดน มีน้อยยิ่งกว่าเขากิเลนขนหงส์ หรือตัวเราคือ เอ็น พี ซี จริงๆ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าหลิวเช่อ หากเป็นผู้เล่นสามัญอาจจะไม่รู้ความหมาย แต่ตัวมันคือผู้เล่นระดับมืออาชีพ ดังนั้นมันรู้ความหมายของดาว จำนวนดาว และประเภทกายเนื้อที่ปรากฏดี ในหมู่ผู้เล่น พวกเราที่ถูกเรียกว่าผู้วิเศษนั้น จุดต่างหลักอย่างหนึ่งกับพวกตัวละครเนื้อเรื่องหลักหรือ เอ็น พี ซี ต่างๆนั้นคือ ความลึกล้ำในการฝึกฝน อย่างเช่น ขอบเขตเริ่มต้นฝึกฝน มันคือการมุ่งเน้นการหลอมสร้าง และฝึกฝนกายเนื้อให้แข็งแกร่ง การจะฝึกมันให้ดีได้นั้น จำต้องขึ้นอยู่กับเคล็ดวิชาและโอสถที่ช่วยในการหลอมร่าง สร้างกายเนื้อ แต่เหล่าผู้วิเศษหรือผู้เล่นไม่มีสิ่งเหล่านี้ มีแต่การอัพเลเวลจากการสังหารปีศาจ ภูตผีให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้เล่นทั่วไปจึงไม่สนใจความลึกล้ำของขอบเขตการฝึกฝน แต่หลิวเช่อรู้ดีว่าเหล่าตัวละครเนื้อเรื่องหลักกับผู้เล่นนั้นมีความต่างกัน ทั้งความแข็งแกร่งและวิธีฝึกฝน เหล่า เอ็น พี ซี หรือทุกๆตัวละครราวกับเป็นเซียนในวิถีบำเพ็ญในนวนิยาย กว่าเลเวลแต่ละเลเวลของตัวละครเนื้อเรื่องหลักจะอัพได้ จะผ่านการดูดซับปราณธรรมชาติ หลอมโอสถและนั่งบำเพ็ญ นอกจากนั้นเวลาเรียกระดับการฝึกฝนของตัวเอง ก็จะไม่เรียกว่ามีเลเวล หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่จะเรียกเป็นขอบเขตหรือวิถีฝึกฝนของตน ซึ่งต่างจากผู้เล่นหรือผู้สวรรค์ที่เรียกระดับฝึกฝนของตัวเองว่าเลเวลกัน ที่เพียงแค่ออกไปฆ่า ฆ่า แล้วก็ฆ่าเหล่าปีศาจและสัตว์ประหลาด เลเวลหรือขอบเขตการฝึกฝนก็รุดหน้า แต่ปัญหาก็อยู่ตรงนี้แหละ ด้วยวิธีการพัฒนาเลเวลหรือขอบเขตที่ต่างกัน มันก็ราวกับเป็นการ nerf เหล่าผู้เล่นหรือผู้วิเศษที่สามารถแข็งแกร่งได้มากสุด ด้วยรากฐานการฝึกฝนเทียบเท่าระดับสองดาวในเหล่ามนุษย์หรือ เอ็น พี ซี ในเกมเทพอมตะ แต่พอเป็นเหล่า เอ็น พี ซี หรือพวกตัวละครเนื้อเรื่องหลัก พวกมันกลับมีสามดาว สี่ดาว และห้าดาวได้ ในหมู่ผู้เล่นมีการเรียกตัวละครที่มีดาวเหล่านี้ว่า สามดาวสำหรับความแข็งแกร่งระดับมินิบอส โคตรบอสสำหรับสี่ดาว และอภิมหาโคตรบอสสำหรับห้าดาว ส่วนความโหดของห้าดาวนั้นมากขนาดไหนก็ขอแบ่งเป็นกำลังตามนี้ หากความแข็งแกร่งของหนึ่งดาวเท่ากับหนึ่งร้อยหน่วย ความแข็งแกร่งของสองดาวก็เท่ากับ สามร้อยถึงห้าร้อยหน่วย และสามดาวเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยถึง สองพันห้าร้อย หน่วย สี่ดาวเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย หน่วยถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หน่วย และสุดท้าย ห้าดาวเท่ากับ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น หน่วย มันคือความน่ากลัวในหมู่ผู้เล่นอย่างแท้จริง หากใครเจออภิมหาโคตรบอสและต้องการล่ามัน ทุกคนจำเป็นต้องขนปาร์ตี้ ขนกิลด์หรือแม้แต่ต้องยกกองกำลังผู้เล่นระดับประเทศ เพื่อมาสังหารอภิมหาโคตรบอสเพียงตัวเดียว นั่นเพราะโคตรบอสแข็งแกร่งเกินบรรยาย ตัวเลขความแข็งแกร่งมันก้าวข้ามสามัญสำนึกและขอบเขตการฝึกฝนของตัวละครอื่นๆโดยสิ้นเชิงในระดับเลเวลที่เท่าๆกัน บางครั้งในหมู่ผู้เล่นเรียกตัวละครหรือสัตว์ประหลาดใดๆที่มีห้าดาวว่าจักรพรรดิ หลิวเช่อตอนนี้ไม่จำเป็นต้องคิดมาก มือกดไปที่ปุ่ม กายเอกเทศสร้างทันที ความโลภปรากฏในใจมันจนหน้ามืด ในขณะนั้นเอง เอะ เสียงของหลิวเช่อดังเพราะความเจ็บปวด ร่างของมันตอนนี้สั่นสะท้าน ความเจ็บปวดราวอยู่ๆ ทั่วร่างก็ปูดบวม ราวกับตะคริวขึ้นทั่ว โลหิตสูบฉีดเป็นก้อน กลิ้งกรอกไปมาราวกับเป็นลูกบอลไปตามเส้นเลือดทุกเส้นในร่าง และพอก้อนโลหิตบวมเหล่านี้ผ่านไปที่หัวใจ หลิวเช่อตอนนี้รู้สึกราวกับตัวเองจะตาย ปากอ้าค้าง สองมือมันหงิกเกร็ง จิกไปที่เศษดินขอบบ่อขุดโลหิต ข้าจะต้องไม่ตาย ข้าจะต้องไม่ตายแบบนี้ หลิวเช่อฝืนทนความเจ็บปวด มันต้องการมีชีวิต แม้การหายใจเข้าออกแต่ละครั้ง ราวกับตัวเองกำลังจะตาย มันก็ขบปากกัดฟันฝืนทน โดยที่หลิวเช่อไม่ได้สังเกต บ่อขุดโลหิตที่มันแช่อยู่นั้น มวลโลหิตที่แฝงพลังธรรมชาติกำลังไหลซึมเข้าสู่ร่างมัน และบ่อขุดก็ไม่ได้มีโลหิตเพียงนิดเดียว มันมีจำนวนมาก เพราะบ่อขุดที่หลิวเช่อแช่อยู่นั้น แท้จริง ใต้ล่างมันมีท่อเชื่อมต่อกับบ่อขุดอื่นๆอีกนับร้อยด้วย เสียงหัวใจของหลิวเช่อเต้นดังและแรงไม่หยุด พร้อมๆกับมวลโลหิตที่ปัจจุบันค่อยๆลดลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่ง ทั่วบ่อขุดทั้งหลายไม่มีโลหิตอีก มันกลายเป็นน้ำใส ร่างกายหลิวเช่อดูดซับโลหิตทั้งหมดเข้าสู่ตัวเองไปหมดแล้ว ทำไมกัน ในขณะนั้นเองที่ในตาของหลิวเช่อพร่าเลือน ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เสียงของระบบเกมเทพอมตะที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น ยินดีด้วย การชุบหลอมร่างของท่านให้เป็นกายเอกเทพสร้างสำเร็จแล้ว ความสามารถทางสายเลือดของท่านถูกปลุกให้ตื่น สายโลหิตแห่งผีเสื้อจันทราตื่นขึ้นแล้ว จิตวิญญาณแห่งผีเสื้อจันทราสามดาวที่หายากได้ตื่นขึ้นภายในกายท่านเช่นกัน ท่านได้รับเคล็ดวิชาสืบทอดจากผีเสื้อจันทรา หนึ่ง เทพธิดาเหยียบจันทร์ สอง ปานจันทราม่วง สาม การเยื้องย่างแห่งนางเทพ หลิวเช่อตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้รับในฐานะผู้เล่น มันรับรู้ว่าการมีจิตวิญญาณในกายนั้นมีความพิเศษอย่างไรและหายากเพียงไหน หากจะให้อธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับการมีจิตวิญญาณสถิต มันคือการได้รับมรดกและสกิลพิเศษอันทรงพลังกว่าผู้เล่นทั่วไป แถมมันยังมีความสามารถพิเศษอย่างเฉพาะเจาะจง ซึ่งมีแต่ผู้สืบสายเลือดหรือมีวิญญาณสถิตเท่านั้นที่จะใช้ได้ สามดาวที่ระบุด้านหลังคือ ความหายากของจิตวิญญาณ โดยวิญญาณสถิตนั้นในเกมเทพอมตะมีทั้งสิ้นเก้าดวงหรือเก้าระดับ แต่ในฐานะผู้เล่นพูดกันตรงๆ แม้แต่ในเวอร์ชั่นที่ เจ็ดจุดศูนย์ ผู้เล่นที่มีจิตวิญญาณสถิตระดับสามดาวมีน้อยกว่าขนหงส์เขากิเลน หลิวเช่อเป็นหนึ่งในนั้น มันมีร่างจิตวิญญาณหมึกง่วงซึม ระดับสามดาวในตัวเกมเท่าที่หลิวเช่อรู้ ผู้ที่ได้รับจิตวิญญาณสถิตในกายที่มากกว่าสามดาวในแผ่นดินใหญ่ มีเพียงสองพี่น้องตระกูลกัวและอีกสามสุดยอดผู้เล่นเท่านั้น ดังนั้นความหายากที่จะได้วิญญาณสถิตมานั้นไม่ต้องพูดกล่าว ในฐานะผู้เล่นสิ่งนี้หายากเกินบรรยาย แม้แต่จะเป็นเพียงระดับหนึ่งดาวก็ตาม หลิวเช่อตอนนี้เอามือลูบใบหน้าตัวเอง คล้ายต้องการเช็ดคราบเหงื่อไหลซึมจากความทรมานเมื่อครู่ และต้องการเช็ดคราบโลหิตที่ติดใบหน้าตัวเองไปด้วย แต่พอหลิวเช่อเอามือลูบใบหน้า มันก็พบว่ามีแผ่นหนังตายหรือเนื้อตายของตัวเองลอกออกมาเป็นคราบ คล้ายงูลอกคราบ หลิวเช่อตอนนี้ยังไม่เข้าใจว่าร่างกายของตัวเองมีอะไรเกิดขึ้น หากแต่อยู่ๆ ในขณะที่มันยังสับสนมันก็พบว่า โอะ ท้องของหลิวเช่อปวดบิด มันไม่ทรมานเหมือนกับจะตายเช่นก่อนหน้าก็จริง แต่หลิวเช่อตอนนี้รู้สึกอยากจะอ้วกเหลือเกิน ราวกับว่าในท้องของมันกำลังมีตัวอะไรดิ้นไปดิ้นมาอยู่ ผะอืดผะอมอยู่ครู่ สุดท้ายหลิวเช่อก็ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เออ เสียงอ้วกหลิวเช่อดัง ปากของมันสำลอกบางสิ่งออกมา ในตาของหลิวเช่อจ้องสิ่งที่มันสำลอกออกมาเขม็ง เนื้อแดงสลับสีหนองเหลืองเป็นป้องเล็กๆสลับไปมา มันดูเหนียวเหนอะหนะดีดดิ้น แถมมันยังมีชีวิต หากจะบอกว่ามันมีรูปลักษณ์เช่นใด ให้คิดถึงหนอนผสมก้อนตับที่เป็นก้อนตับของผู้ป่วยโรคไขมันพอกตับ มันดิ้นไปมาได้ สิ่งที่ทำให้หลิวเช่อตอนนี้ดีใจมีเพียงหนึ่งเดียว คือมันไม่ได้เห็นไอ้สิ่งนี้ตอนทานข้าว กู่สิงกาย ในตาหลิวเช่อขมึงกว้าง มันรู้จักไอ้หนอนตัวนี้ดี ซ่า เสียงแผดร้องของกู่สิงกายดัง พร้อมมันกระโดดอ้าปาก ในปากของมันมีฟันราวกับใบมีดนับร้อย หมุนวนเรียงตัวกัน ดูน่าสยดสยองดีแท้ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ